ทาเครุให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องรถถังนะครับทางเอรุเซงว่าครับที่จะมีโปรแกรมเปิดตัวให้กับ ONE Championship ในศึก ONE หนึ่งหกห้า ซึ่งจะต้องเจอกับทาง The Iron Man รถถังจิตเมืองนนท์ครับในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ก็ได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนญี่ปุ่น ถึงข่าวลือการถอนตัวของรถถังจิตเมืองนนท์และก็ต้องเจอกับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแทน ซึ่งทาเครุแจ้งว่ายังไม่ได้รับการยืนยันจากทาง ONE ว่ามีการถอนชกของรถถัง และจะต้องเจอกับซูเปอร์เล็กแทน ซึ่งในทุกๆวันนะครับเขาก็ซ้อมต่อเนื่องซ้อมเป็นปกตินั่นแหละครับตามโปรแกรมที่เขาได้วางเอาไว้ ส่วนคำถามที่ว่าถ้าคู่ชกถูกเปลี่ยน ไฟชกไฟเนี้ยจะยังมีอยู่ไหม ทาเครุนะครับก็บอกว่าเขาไม่เคยกดดันอะไรมากมายขนาดนี้เลยนะครับ คือคือไฟเนี่ยเขาน่าจะกดดันสุดๆ แล้วก็ใช้เวลาหลายเดือนครับในการสร้างร่างกาย จนถึงตอนนี้เขามองว่าเขาเป็นจุดที่เขาพร้อม แล้วก็อยากจะแลกกับทุกอย่าง ถ้ามันจำเป็นนะครับ ฉะนั้นคำว่าไม่สู้นะครับไม่มีอยู่ในสารบบ คือเขาคิดว่าถ้าใครเขาก็จะสู้หมดนั่นแหละแต่ถ้ามองตามจริงนะครับแบบแอดมินเองแอดมินมองว่าคือถ้าเขาแพ้ซูเปอร์เล็กจะไม่เสียหายนะครับเพราะว่าเขาก็จะมองได้นะเฮ้ยก็เปลี่ยนตัวมาแทนนะผมซ้อมที่จะเจอกับมวยแบบรถถังแต่พอมาเจอกับซูเปอร์เล็กเนี่ยผมก็อาจจะแพ้เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวที่จะสู้กับซูเปอร์เล็กซึ่งตัวนี้มาเป็นข้ออ้างได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของรูปร่างซูเปอร์เล็กเองก็ใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคือการชกกับซูเปอร์เล็กอะถึงแม้ว่าจะแพ้นะก็คืออาจจะเสมอตัวไป แต่ถ้าหากชนะซูเปอร์เล็กก็จะเป็นแบบจุดยืนยันว่าเขาเนี่ยเทพจริงๆนะครับเขาเก่งจริงๆ แล้วก็อาจจะใช้คำว่าดีกว่ารถถังด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าซูเปอร์เล็กเนี่ยเพิ่งชนะรถถังมาแม้ว่าน้ำหนักอาจจะหนีกันพอสมควร คู่นี้นะครับถ้าหากเกิดขึ้นจริงจะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับแล้วก็ถ้าหากเทียบเรื่องคิกบ็อกซิ่งซูเปอร์เล็กเองก็ถือว่าเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งของรายการ ONE เนาะส่วนคู่ชกของเขานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอดีตดีกรีนะครับแชมป์ของ เค วัน ไม่ว่าตอนรวบแชมป์นะตอนรายการใหญ่ที่สุดของเขาเนี่ยจะแพ้เทนชินก็ตามแต่เขาก็ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นนักชกที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับทาเครุเซงว่าได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในคิกบ็อกเซอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ในโลกนะครับต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยมายาวนานเลยถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เขานะครับเป็นเจ้าของสถิติชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ สาม โดยชัยชนะกว่า ยี่สิบสี่ ไฟต์ของเขานะครับก็เป็นการชนะน็อกคู่ต่อสู้ทั้งหมดนอกจากนี้คือเขาก็เป็นแชมป์กลางปีของ เค วัน ถึง สาม รุ่นเลยนะครับ รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท รุ่นเฟเธอร์เวท แล้วก็รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท ถ้าใครก็ตามที่ติดตามรายการ เค วัน จะรู้จักนักชกคนนี้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าให้พูดถึงสไตล์การชกของเขาเขาจะเป็นมวยบู๊นะครับ คนนี้ก็มวยบู๊เตะต่อยนะครับ แล้วก็เป็นมวยที่มีลูกพิสดารพอสมควรเลย มีจังหวะกังหันต้องลมนะครับ มีลูกเท่ๆหลายลูกเลย เพราะว่าเขาก็เติบโตมาในสายคิกบ็อกซิ่งนะ โดยเฉพาะเวลาเขาชนะนะครับคู่ต่อสู้ได้เนี่ยเขาจะขึ้นไปแล้วก็ตีลังกาหมุนกลับมานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกหนึ่งอย่าง ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับ เป็นโคตรซุปเปอร์สตาร์ของทางญี่ปุ่นครับ จะเจอกับทางซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยอย่างรถถังนี่ก็ต้องโอ้โห น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายมากๆ แล้วก็สำคัญเลยอ่ะคือยังไม่ได้รับการยืนยันจากทาง ONE นะครับว่าจะเอาใครไปสู้กับเขา แต่เขาเองก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเอาใครมาก็ได้นะครับ เพราะว่าชกตอนนี้ยังไงผมก็รวย